สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครีมจะพามาทำสังขยาฟักทองนะคะ สูตรง่ายๆใช้น้ำตาลทรายก็อร่อยค่ะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ ค่ะ ให้นำฟักทองไปผ่านะคะ เอาไส้ในออกให้หมด แล้วก็นำมาฝานเปลือกค่ะ ค่ะ ฟักทองนี้เราจะใช้เป็นฟักทองแก่นะคะ สีจะได้สวยค่ะ ค่ะ ถ้าเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำไปล้างทำความสะอาดค่ะ ค่ะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เราจะทำเป็นชิ้นบางๆนะคะ เราจะไม่ทำชิ้นหนา มันจะสุกยากค่ะ ค่ะ เราจะทำชิ้นประมาณนี้นะคะ ค่ะ เรามาหั่นต่อกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะหั่นชิ้นบางประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนของกะทินะคะ เราจะใช้เป็นมะพร้าวสดค่ะ อร่อยและหอมแต่กว่าจะได้กินก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ใบเตยสิบใบ ฟักทองแก่จัดห้าขีด น้ำกะทิสองร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายแดงสามขีด แต่ถ้าใครชอบหวานมากก็เพิ่มได้นะคะ เกลือครึ่งช้อนชา ไข่ไก่สิบเอ็ดฟอง ไข่นี้เราจะใช้ไข่ใหม่ๆนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาตอกไข่ใส่ภาชนะกันนะคะ ค่ะ พอตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำใบเตยมาขยำค่ะ ใส่น้ำตาล เกลือค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ขยำเลยค่ะ ใส่กะทิ ค่ะ ขยำ เราไม่ต้องทำแรงนะคะ เราไม่ต้องการฟองอากาศค่ะ จากนั้นเราก็ขยำไปเรื่อยๆนะคะ จนให้น้ำตาลละลายและส่วนผสมเข้ากันค่ะ ค่ะ น้ำตาลก็เริ่มละลาย ส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำใบเตยออกให้หมดค่ะ จากนั้นให้เรานำตะแกรงมากองใส่ ภาชนะที่เราจะนำไปนึ่งค่ะ ค่ะ ถ้าเราขยำไม่แรงนะคะ ฟองอากาศก็จะไม่มี จากนั้นนำฟักทองโรยหน้าให้ทั่วค่ะ ค่ะ พอเรานำฟักทองลงใส่หมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนแตะแตะแตะค่ะ เพื่อให้น้ำสังขยาของเรา ท่วมฟักทองนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้สักสองนาทีค่ะ ค่ะ ให้เราตั้งซึ้งไว้ให้ร้อนนะคะ จากนั้นเราก็นำสังขยาของเราลงนึ่งค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราปิดฝาไว้นะคะ นึ่งไปประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราจะไม่ปิดฝาให้สนิทนะคะ เราจะให้ความร้อนได้ระบายอากาศค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการนึ่งนะคะ ค่ะ เราจะใช้ไฟประมาณนี้นะคะ ค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝานึ่งต่อไปค่ะ ค่ะ เราจะนึ่งต่อไปอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะเปิดทุก ยี่สิบ นาทีนะคะ รวมเวลาทั้งหมดเราจะนึ่งอยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ครบ หนึ่ง ชั่วโมงพอดีค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยมากค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ หน้าสังขยาของเราจะสวยแบบนี้ไม่แตกค่ะ วิธีเช็คนะคะ ให้เรานำส้อมมาจิ้ม ค่ะ ถ้าได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะนิ่มๆ แน่นๆ จะไม่มีน้ำ สังขยาติดขึ้นมาค่ะ ก็สังเกตเอานะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้มันคลายตัวนะคะ เราก็จะมาตัดกันค่ะ เราจะพักทิ้งไว้ให้มันเย็นค่ะ ขนมของเรามันจะเซ็ตตัวแล้วก็จะตัดง่ายกว่ากันนะคะ ค่ะ ก็เย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาตัดกันค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ในการตัดก็ไม่ยากนะคะ ตะหลิวเรานี่แหละค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จิ้ม จิ้มลง ค่ะ ทำเป็นช่องนะคะ กะเอานะคะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำตะหลิวดันรอบขอบนะคะ ค่ะ เพื่อให้มัน นำออกมาง่ายค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสังขยาฟักทองสูตรน้ำตาลทราย สูตรนี้หวานกำลังดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ